เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ ไม่มันอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นไอกิจกรรมเนี่ยไอกิจกรรมเป็น รวม skin ไอรวม skin กับไอแลกอัญมณีอ่ะ ก็จะรางวัลเดี๋ยวดูก่อนนะครับรางวัลว่ามันมีอะไรบ้าง แต่มันมีตัวหน้าทั้งนั้นเลยวะน่าอยากได้โอ้โหแบบ แต่ละตัว แต่ผมจะเอาเป็นมูลาดนะครับมีงบแค่นี้แหละ ซึ่งรีหามูลาดเลยครับ ขอให้ มูลาดรีหามูลาดหมดไม่เยอะขอร้อง มูลาด ไม่ใช่เดี๋ยวหมดกับการรีหามูลาดไปซะ เยอะนะ โอเคโอเคโอเค โอเคมูลาดล่ะ มูลาดไมเคิลพี่ล่ะ ลูบูโอ้ยต้องการมูลาด อันนี้ก็ฮายาเตะ ไม่ละซานิดไม่แล้วไม่ต้องการ มูลาดอะมูลาดอะโอ้ยจะมาทำไมเนี่ยฮายาเตะกับซานิดเนี่ย พาไป40ปองนะทุกคนนะผมดีหามูลาดเนี่ย40แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน คูปองมันจะไม่พอเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถามจริงถามจริงเกมถามจริง ถามจริง มูลาล่ะไม่ต้องมาแล้วซานินอ่ะ ขอร้อง ขอร้อง โอ้ยมาสักทีเหอะว่าหมดเยอะแล้วเนี่ยจะ100คูปองแล้วนะ เฮ้ยทุกคน ไม่เล่นนะ เอ้ย คืออะไร เห็นมูลาดไม่เลยขึ้นเนี่ยชื่นใจสักหน่อยดิ ตู คิวเลนจะมาทำไมมูลาดอะน้องมูลาดอะ เฮ้ย จริงจัง จริงจังไหมเนี่ย ซีเรียสไปเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย บั๊กปะวะเนี่ยเฮ้ย อ้าวอ้าวยังไงยังไงยังไงฮะ คือมันไม่ใช่เรื่องนะที่ผมต้องมานั่งกดรี skin แล้วไม่เจอมูลาดอะ แล้วอะไรเนี่ยผมรอสักครู่นี่คืออะไร อ้าวอ้าวรีบ่อยเกินนะดิ ยังไงยังไง ยังไง ยังไง รีเกมครับทุกคนเดี๋ยวขอรีเกมแป๊บนึงนะ อ้าวทุกคนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมูลาดเอาแล้ว รีหามาจะ200คูปองแล้วนะทุกคนนะ คนผมไม่เล่นนะเนี่ยคือถ้าไม่พอนี่คือจะร้อง อะไรคืออะไรคือโปรดรอสักครู่คืออะไร รีบ่อยเกินเหรอ ทุกคนผมว่ามันแปลกๆว่ะ ผมว่ามันแปลกๆว่ะทุกคน เฮ้ยมันไม่น่าจะขนาดนั้นนะ คือรีหามันรีเป็นร้อยเลยเหรอ ใช่เหรอ แล้วเข้ากิจกรรมไม่ได้ แล้วคือเข้ากิจกรรมไม่ได้ คืออะไรก่อน <sighs> ผมรู้สึกท้อนะ ทุกคน เดี๋ยวรอเดี๋ยวตัดจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเข้ากิจกรรมได้มาเจออีกทีหนึ่ง จบ